โอเค ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดอีกเช่นเคยนะครับผม เย้โอเค วันนี้ก็อยู่กันต่อที่ part ที่ 3 นะครับ ก็ อันนี้ก็แปลกๆนะฮะ <laughs> ซึ่งผมไม่ได้ใส่ resource pack นั่นเอง เดี๋ยวใส่ resource pack แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวรอ map generate แป๊บนึง เอาละครับ แล้วก็ คืออยากจะให้ท่านผู้ชมโหวตกันอย่างหนึ่งนะครับ ว่าสำหรับ จะให้ผมใส่ resource pack เล่นหรือว่าไม่ใส่ resource pack นะ คือถ้าใส่ภาพมันก็ดูการ์ตูนการ์ตูนนะ มันก็ดูสวยดีนะครับ คือใส่ไม่ใส่มัน lag เท่ากันอ่ะ ผมลองเล่นดูละ นะครับ เพราะว่ามันเป็น 16 คูณ 16 เท่ากันนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูเซิร์ฟดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผม เริ่มจากที่ตกปลาตรงนี้เลย นะครับ ได้สร้างเอาไว้กินเบื่อๆเนาะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นแล้วผมไม่ได้อัด ผมก็มาเล่น ผมไม่เล่นระหว่างผมไม่ได้อัดด้วย ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มข้าวที่โตแล้วนะครับ แล้วก็มี ฟาร์มงัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้น โอ้โห มหาศาลเลย นะครับ แหลกขึ้นด้วย โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็น ที่ปั๊ม cobblestone โอ้โห นึกแรก มันก็จะแบบดู มั่วๆ แล้วก็ดูยุ่งๆหน่อยนะ แต่คือมันปั๊มได้อะ เดี๋ยวผมบอกเลยว่ามันทำงานยังไงนะ เผื่อใครอยากสร้างตามนะ คือขั้นตอนแรกเราก็ให้น้ำกับลาวามาชนกันใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นหินเลย พอหินเราก็ขุดตรงเนี้ย ขุด ปั๊บ หินก็จะลงไปด้านล่าง ทีนี้มันจะมีปัญหา เวลาที่เราขุดไปเนี่ย pickaxe มันจะพังใช่ไหม ผมก็เลยเอา pickaxe อะ craft แล้วก็มาใส่ไว้ในหีบเนี่ยเยอะๆเลย พอเยอะๆปุ๊บผมก็เอา dropper มาตั้งกับ hopper ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำวงจรกระพริบ เวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ยมันจะกระพริบนะฮะ แล้วมันก็จะพ่นที่ขุดเนี่ยออกมารัวๆมันจะพ่นที่ขุดออกมารัวๆนั่นเอง ซึ่ง วิธีใช้นะครับ ให้เราเอาบล็อกอะไรก็ได้ เอาบล็อกไม่พอ ให้เราบล็อกอะไรก็ได้มาแบบมาเรียงให้เต็มตัวเลยอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราขอสาธิตก่อนนะ ปึ๊ด สมมติผมเอาบล็อกมาเรียงให้เต็มตัวเลยฮะ ที่มันไม่ใช่ pickaxe นะ โอเค แล้วผมก็เข้ามา เฮ้ย เปิดสวิตช์ดิ โอเค เปิดสวิตช์นะฮะ ก็เข้ามา สังเกตได้ว่า pickaxe มันจะหล่นมาแล้วก็เข้า hopper นะครับ พอเวลาที่เราขุดไปเรื่อยๆ ขุด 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 แล้วพอ pickaxe เราพังนะฮะ มันก็จะเก็บตรงนี้ใหม่อัตโนมัตินั่นเอง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอา pickaxe ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นานๆ มันก็ จะ respawn หายไปนะ เราใช้หลักการให้มันเข้า hopper แล้วก็วน drop hopper วน drop อย่างเงี้ย แล้วผมก็ปั๊มไปนะ ปั๊ม cobblestone ค่อนข้างนานกัน นะ ผมแนะนำว่าถ้าเป็นวงจรกระพริบอ่ะ ผมแนะนำให้ใช้แบบ redstone ไอ้นั่นอะ repeater ดีกว่านะ ถ้าใช้ repeater เนี่ยมันจะกระพริบช้ากว่ามันที่มันไม่ต้องกระพริบอะไรเร็วขนาดนี้พอมันเร็วปุ๊บมันจะมีปัญหาไอเทมมันก็จะกระจายเนาะต้องพยายามทำให้ไอเทมมันไม่กระจายอ่ะ โอ้ ลำบากมาก โอเคเดี๋ยวผมพาไปดู dungeon ผมขุดมาเลยแล้วกันนะผม ไปได้แร่เหล็กมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดู dungeon กันก่อน ผมคิดว่าวันนี้เราจะลงดันแล้วเราจะไปหา diamond กันเอ้ย ไหนๆเรา คิดว่าเราเดี๋ยวเราไปลงดันกันเลยดีกว่าผมขอทำที่ขุดเพิ่มก่อนนะครับ stone ไม่ใช่สิ cobblestone อยู่ไหนวะ จะบอกว่าอยู่นู่นหมด ไม่เอานี้ก็ได้ เนี่ยคือมันก็ปั๊มได้ดีนะปั๊มได้เยอะเลยไม่ต้องกลัว pickaxe พังเลย <laughs> เอานี่ มี โอเคไม่เป็นไร เอาไม้ไปด้วยสักหน่อยแล้วกันเนาะ เอามาชุดหนึ่งเลยโอเคป่ะ โอเคก่อนพร้อม torch เดี๋ยวเราเอาเพิ่มสักกองหนึ่งผมมีอยู่นะ อ่ะ ใส่ไว้มือซ้ายโอเคป่ะ เราลงดันกันนะครับ part นี้ ผมคิดว่าเราจะไปหา diamond กันนะ part ที่แล้วคือผมลงไปเจอ diamond เหมือนกันนะครับผมเจอแค่เม็ดเดียวคิดว่า part นี้จะได้ไป Nether แล้วสิแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ไปเนาะ นี่ผม ขุดลงมาตรงนี้แล้วผมก็เจอ ravine นะ เดี๋ยวเราต่อบล็อกไปเอาแร่เหล็กตรงนั้นก่อน อึ๊บ อ๋อ โอเค อ่ะต่อมาแล้ว ขอขุดไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เก็บแร่เหล็กเอาไว้เยอะๆเนาะเพื่ออนาคตเราต้องได้ใช้แน่นอนนะ hopper เนี่ยมันน่าจะได้ใช้เยอะแน่ เพราะมันจะต้องใช้แร่เหล็ก เราลงมาตรงนี้ อ่ะผมลงมาหาแร่ในนี้กันจริงผมสำรวจไปหมดแล้วอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรหรอก นะครับ ผมไปเจอ diamond ตรงด้านล่างเนี่ย เม็ดเดียว นะครับตอนนี้เดี๋ยวขอกด F3 เราอยู่ Y เท่าไหร่แล้วนะ เราอยู่ Y 20ใช่ไหมเขาบอก diamond เยอะๆจะอยู่ Y 16หรือเปล่า นะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นลาวา ผมเจอ diamond ตรงเนี้ยแหละเนี่ยขุดไปละมีแค่เม็ดเดียวว่าอะไรไม่รู้โอเค ตรงนี้มีเนี่ย obsidian ก็เยอะนะ เดี๋ยวอนาคตเราทำฟาร์มทองด้วยแล้วกันเนาะ ตอนนี้เอาไว้ก่อน ผมต้องหาที่ขุดลงไปอ่ะมันจะไม่โดนลาวาไหมตรงไหนดี ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเค ขุดลงไปตรงนี้เลย ผมจะขุดลงไปเรื่อยๆแล้วกัน เราจะไปหา diamond กันนะ ตอนนี้ค่า y เราอยู่ที่ x y z เฮ้ย โห เราอยู่ y 5แล้วเหรอ เออ ใช่เนาะ เขาบอกว่า y 12ใช่ไหม ผมจำไม่ผิด เดี๋ยวขอเอาออกก่อนแล้วกัน บังตา โอเค ตอนนี้มันถึงเบสล็อกแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราหา เราขุดเป็นแนวกว้าง มันจะมีลาวาไหม แน่นอน ถ้างั้นเดี๋ยวผม ขุด ตรงนี้ดีกว่า นี่ผมคิดว่าถ้าขุดไปด้านล่างนี้น่าจะไม่มีลาวาเนาะ ลงมาอีกสักชั้นหนึ่ง เช็ค y สิ ตัวนี้ y 10นะครับ โอเค เอาสักประมาณนี้ละ สัก3บล็อกเนาะ ขุดบนหัวด้วย ขุดไปเรื่อยๆ โอเค ระหว่างนี้ขอ fast forward ภาพแล้วกันนะ เราจะหาแร่แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ pickaxe ผมพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ craft ใหม่แป๊บหนึ่ง cobblestone เอาสัก2อันนะ ยังดีที่เอาไม้มา โอเค เดี๋ยวพูดต่อ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมขุดมา โอ้โหเป็น3รูแล้วขุดไปไกลมากยังไม่เจอเลย ไม่รู้ทำไงดี ตามลาวาผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีน่าจะขุดไปเรื่อยๆงั้นเดี๋ยวผมขอขุดไปเรื่อยๆแล้วกัน ท่านผู้ชม <laughs> ขุดมาแป๊บเดียวเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดผมคิดว่าน่าจะได้ขุดยาวไงก็เลยแบบหยุดอัดไป โอ้โหสรุปคือเจอแล้วนะฮะขอขุดเหล็กก่อน โอ้โห ต้องดูข้างๆก่อนว่าข้างๆไม่มีลาวาเฮ้ยกี่เม็ดวะเนี่ย แต่ก็เสียดายนะไม่มีฟอร์จูน ไม่เป็นไร ขุดไปก่อนฮะเดี๋ยวเราเอา diamond pickaxe diamond ไปตี fortune แล้วเราค่อย มาหา diamond ใหม่แต่ที่แน่คือ เราเจอกองนี้แล้วอ่ะ สุดยอด โอ้โหผมกว่าจะเจอเฮ้ยอย่าเผลอที่ขุดหินไปขุด โอ้โหกว่าจะเจออ่ะ เย็ดแค่ โอเคนะเดี๋ยวมานับดูกันว่ากี่อันนะครับผม ว่ากี่ก้อนหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก้อน บวกกับที่มีอยู่อีก1ก้อนเป็น9 <laughs> โอเค ตอนนี้ของก็ ใกล้จะเต็มตัวแล้วนะโอ้โหหินจะเต็มตัว โอเคเดี๋ยวผม กลับบ้านก่อนเอาของไปเก็บก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะพอดีเมื่อกี้โปรแกรมอัดผมค้างนะฮะผมต้องรีสตาร์ทเครื่องใหม่ โอเคยังดีที่ไฟล์อัดไปเมื่อกี้ไม่หายนะทุกคน โอเคเนาะเดี๋ยวผมเอาเหล็กมา โอ้โหเกือบเต็มอะช่อง เอาเหล็กกับอันนี้มาเผาแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็ เอาของเก็บเท่าที่เก็บได้ โอ้โหเต็ม diamond ออกมาก่อน โอเคเต็มหมดแล้วนะฮะ เฮ้ย <laughs> มันชอบไปวางคอต โอเคเดี๋ยว เก็บปุ๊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 บ เก็บไปก่อน เดี๋ยวเราต้องใช้ diamond แล้วก็ไม้ เดี๋ยวเราจะไป Nether กันนะฮะ นี่เราเจอ lapis มาด้วย เดี๋ยวอนาคตเราจะได้ทำของ enchant กัน โอเค เดี๋ยวผมจะทำ pickaxe diamond กันก่อนเลย ปึ๊บ ซึ่งถ้าเราไป Nether แล้วเราไปเอา Nether Quartz นะ เราก็จะมีได้หนทางไปสู่วงจรต่างๆ คิดว่าเดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำฟาร์มตกปลาอัตโนมัตินะ เดี๋ยว diamond นี่ไม่รู้จะทำอะไรนะ เก็บไว้ก่อน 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 โอเค ซึ่งตอนนี้ผมต้องกลับลงไป obsidian ผมมีถังน้ำอยู่นะ เดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกัน นอนก่อน นอนก่อน โอเค อ่ะ ไปคุณผู้ชม เอ้ย ติด โอเค เดี๋ยวเราเอาน้ำไปสักถังหนึ่ง เยี่ยม ไป ลงไปเอา อะไรนะ <laughs> obsidian โอเค ลงไปเอา obsidian กัน โอเค ตอนนี้เราลงมาถึงตรงนี้ละ ขอถังน้ำก่อน ปึ๊บ เราขุดรอบๆดูก่อนนะ obsidian เอาสักกี่อันนะ ถ้าผมจำได้ใช้สัก10อันก็น่าจะพอมั้ง ตรงนี้มีลาวาไหมด้านล่าง ไม่มี โอเค ตรงนี้ขุดได้ ขุดนานมาก เพราะประวัติคลิปนะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราได้ obsidian แบบผมติดอ่างวะ ตอนนี้เราได้ obsidian 10 อันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสร้างประตู Nether กันดีกว่า ไป กลับบ้านอีก ต้องเดินกลับอีก โอ้โห ทาง เอ้า ทางไหนแล้ววะ อ๋อ ทาง ทางนี้ ทางนี้ หลงทาง โอเค กลับมาสู่ด้านนอกแล้ว เดี๋ยวเราทำ Nether ตรงไหนดีอะ Nether ทำตรงนี้ดีไหม ทำตรงนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผม โอเค แล้วก็ขอเป็นอันนี้ เอาทอดออกนะครับ เดี๋ยวขอขุด เฮ้ย เดี๋ยวไม่ต้องวาง เฮ้ย อะไรของกูเนี่ย โอเค วางงี้ งี้ ตรงนี้เนาะ ได้เนาะ เราทำไปเดี๋ยวเราค่อยทำทางออกมา แล้วเราค่อยขยายอะไรไปทั่วเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า โอเค แล้วก็วางตรงนี้ วางตรงนี้2บล็อก แล้วก็เอาบล็อกอะไรอุดก็ได้ พอดี ไม่มี flint and steel อีก โอ้โห เยี่ยมเลย ไม่เป็นไร เรามี flint อยู่ จะไปหา flint ก่อน flint อยู่ไหนเอ่ย นี่ flint นะครับ แล้วก็เหล็ก เหล็กที่มันชุดเอาอยู่นี่ เอาถังน้ำเก็บก่อนนะ เอา flint มาอันเดียวก็พอละ โอเค อันนี้ของ enchant ผมได้มาจากการตกปลานะ พอดีมีช่วงนึงฝนตก ผมก็เลยไปตกปลาแล้วก็ได้พวกนี้มา เยี่ยมเลย เดี๋ยวเราค่อยมาตีใส่ pickaxe กัน วางไงก็ได้เนาะ โอเค เรียบร้อย เราจะได้ไปนรกกันแล้วทุกคน ผมขอของมีค่าเก็บไว้ก่อน อย่าง pickaxe diamond กลัวว่าแบบ ไปนรกปุ๊บ เดินออกไปก้าวเดียวตกลาวาตายประมาณนี้ โอเคครับเป็นการเปิดพิธี ตื้อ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  ยีเช่ ไปยัง โอเค เราจะไปเอา Nether Quartz กันนะครับ เออ ไม่มืดอ่ะ เฮ้ย โอ้โห frame rate 15 โหแหลกมาก ได้ยินเสียงปลากระโห้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว ผมได้ยินเสียงปลากระโห้อยู่ด้านซ้ายว่ะ โอเค อ๋อ Nether Quartz ทุกคน นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ เออเฮ้อ เดี๋ยวผมขอ ปรับ render distance ลงไปเลย ลงระดับนี้ไปเลย ไม่ไหวแหลกมาก โอเค หายละ เดี๋ยวกลับโลกปกติเราค่อยปรับเป็น6เหมือนเดิมนะ โอเค ขุดไปเยอะฮะ เพราะเราน่าจะต้องได้ใช้พอสมควร นี่ได้ XP ด้วย อ๋อ สวรรค์ <laughs> นี่มันนรก โอเค เดี๋ยวผมขอขุด Nether Quartz แป๊บหนึ่งนะ เราค่อยกลับโลกกัน ผมไม่มีธุระกับที่นี่มากหรอก ผมแค่จะมาเอา Nether Quartz <laughs> ผมเอาแค่นี้จริงๆ เราต้องการทำวงจรนะทุกคน โอเค ขุดอีก มีเท่าไหร่เราจะขุดไปให้คุ้มอ่ะ กับการมา ครั้งหนึ่งที่ อุ้ย glowstone ผมไม่มี silk touch น่ะ สวัสดี pig zombie ไม่เป็นไรขุดไปนะ ขุดไปก่อน ขุดไปก่อน เอาไว้ แบบ ถ้าผมเผลอไปตี <laughs> ไม่ชิบหายนะเว้ย อย่านะ pig zombie นาย มาเข้าใกล้เรา จำทางกลับได้ไหมเนี่ย อุ้ย เกือบโดน ว่าทำไมผมต้องมาอยู่ในที่แคบๆแบบเนี้ย ทำไมมันแคบจัง มันต้องกว้างกว่านี้ดิ เดี๋ยวเราค่อยขุดออกไปก็ได้ไม่เป็นไร อนาคตเราจะได้ ทำทางด้วยนะ เพราะว่า ระยะทางในเนเธอร์มันไม่ไกลเท่ากับเนี่ยเนาะ พูดง่ายๆว่าเราจะมาเดินทางได้เร็วขึ้นนะ ถ้าเราใช้เนเธอร์ เดี๋ยว ต้องมีสัก part เดี๋ยวผมน่าจะออกตามหาหมู่บ้าน NPC แล้วก็ทำประตูเนเธอร์ warp ไป โอเค เราได้เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ น่าจะไม่มีอะไรมั้ง เดี๋ยวขอสำรวจ ทั่วแป๊บนึง โอ้ มี soul sand ด้วย ด้านบนมีลาวา โอ้ ขุดออกไปเนี่ยอันตรายนะเนี่ย soul sand นี่รู้สึกมันจะเป็นทรายใช่ไหม โอเค เอาไปสักนิดแล้วกัน เผื่อไว้ พูดถึง Nether Wart เราก็ไม่มีหรอก ผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันนี้มีพ่อค้าเร่ร่อนหรือยังนะ ไอ้ที่ว่ามันมีลามา <laughs> ที่มันจะมีลามามาด้วย2ตัว ไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้มีอย่าง ผมยังไม่เคยเล่นครีเอทีฟเลยนะ โหลดภาคนี้มาก็มาเล่น Survival เลย ยังไม่เคยปรับ ยังไม่เคยแบบสร้างเซิร์ฟแล้วลอง เข้าไปเสกอะไรมั่วๆดูนะ รู้แค่ว่าเวอร์ชันนี้มันยังไม่มีอะไรใต้น้ำเฉยๆ จะเป็นเวอร์ชัน 1.10 ใช่ไหม ที่ว่าอัปเดตใต้น้ำอ่ะ pickaxe เหล็กผมจะพังแล้ว iron pickaxe ของฉัน แตกเป้ง <laughs> แตกพอดีเลย โอเคไป เดี๋ยวเรากลับโลกปกติกันนะ ผมขอ video setting แล้วก็เป็น6แล้วกัน อ๋อ กลับมาแล้ว ตอนนี้ก็ โอ้โห ใกล้ค่ำแล้วนะ โอเคนะครับ สำหรับ Minecraft Survival Part นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูจนถึงตอนนี้เนาะ เอาเดี๋ยวเป็นว่า part หน้าผมจะมาย้ายไอ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำไอเครื่องปั๊ม Cobblestone นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะมาย้ายไปวางไว้ที่ใหม่ด้วยนะครับ โอเค สำหรับ part นี้ก็ ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้kokoyomy zด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย